สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ Poo Suphan นะคะ วันนี้เราก็มีวัตถุมงคลดีๆมา ให้ท่านผู้ชม ได้ชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวัตถุมงคลที่เรามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมวันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อมิ่งวัดกกนะคะ คลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิป ไกด์ไลน์ หรือเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมแล้วกันนะคะแต่สำหรับคนที่มีความรู้มากอยู่แล้วเป็นเซียนอยู่แล้ว อาจจะเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะพูดถึงประวัติของหลวงพ่อมิ่งวัดกก โดยย่อๆก่อนนะคะ หลวงพ่อมิ่งวัดกกนะคะท่านก็เป็นชาวบางขุนเทียนโดยกำเนิดนะคะ แล้วก็อุปสมบท ช่วง ปี 2461 นะคะ ที่พัทธสีมาวัดกกบางขุนเทียนนะคะ แล้วก็ท่านก็ มรณภาพ ช่วงวันที่ 28 ธันวาคม 2518 นะคะ รวมสิริอายุของท่านนะคะได้ 78 ปีแล้วก็ 58 พรรษานะคะ หลวงพ่อมิ่งนะคะท่านก็เป็นศิษย์เอกสืบทอดวิชาจากหลวงพ่อพ่วงวัดกกและท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสรูปต่อจากหลวงพ่อพ่วงด้วยนะคะ ส่วนด้านพุทธคุณของหลวงพ่อมิ่งนะคะ พ่อมิ่ง ก็จะเป็นสายเมตตามหานิยมแล้วก็อยู่บุยงคงกระพัน นะคะท่านได้ไปศึกษาวิชาเมตตามหานิยมจากหลวงพ่อพ่วงวัดกกนะคะเพราะท่านก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของวัดนี้นะคะและทีนี้ก็ท่านก็ได้ไปศึกษาสายวิชาอยู่ยงคงกระพันจากหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ หลวงพ่อมิ่งวัดกกนะคะ เหรียญของท่านนี้ก็ ตอนนี้ราคาก็ยังไม่แพงมาก เป็นพระดีปีลึกพระที่น่าสะสมกันนะคะ เหรียญของท่านนะคะก็นับว่าเป็นเหรียญเกจิอาจารย์ดังท่านหนึ่ง ที่ชาวฝั่งธนเขายอมรับ ในเรื่องของความเหนียว เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะคะเหรียญนี้จะเป็น เหรียญปี 09 ก็คือสร้างขึ้นในปี 2509 นะคะ ด้านหน้าเหรียญนะคะก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อมิ่งนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์บนอาสนะเนาะ ทีนี้ข้อความภาษาไทยเขาก็จะเขียนว่า พระครูวิเศษมงคลกิจวัดกกนะคะ อันนี้ดูด้านหลังนะคะด้านหลังของเหรียญนะคะตรงกลางเนี่ยเขาก็จะปั๊มเป็นยัน5นะคะ แล้วก็จะมีข้อความเป็นเขียนว่า ตำบลบางมดอำเภอบางขุนเทียนจังหวัดธนบุรี ที่ระลึก5 ธันวาคม 09 ก็คือเหรียญนี้สร้างในปี 2509 นะคะ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีการจัดสร้างเป็น2พิมพ์นะคะ ก็จะเป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ เหรียญปี 09 นะคะเขาก็จะ สร้างไว้ หลายเนื้อด้วยกันนะคะ ก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนาค เนื้อทองแดง แล้วก็เนื้ออัลปาก้านะคะ สำหรับเหรียญที่เรานำมาโชว์ท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ สภาพนี้ก็ถือว่าสวยเดิมค่ะ ผิววีดวีด ก็อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้าง แต่ว่าก็ถือว่ารวมๆแล้วสภาพก็ถือว่าสวยใช้ได้นะคะ ต่อมานะคะ เหรียญที่เราเอามานำเสนอท่านผู้ชมวันนี้ก็คือ เหรียญปี 13 นะคะ เหรียญนี้นะคะจัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองอายุครบ 6 รอบของหลวงพ่อนะคะ เหรียญนี้ก็ จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 4 เนื้อนะคะ ก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดง แล้วก็อัลปาก้านะคะ สำหรับเหรียญที่เรา นำมาให้ท่านผู้ชมดูวันนี้ก็คือเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็เป็น รูปเสมือนหลวงพ่อมิ่งนะคะ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะเหมือนกับเหรียญปี 09 นะคะ แต่ว่าตัวหนังสือของเหรียญปี 13 นะคะ ก็จะเขียนว่างานทำบุญอายุครบ 6 รอบ พระครูวิเศษมงคลกิจนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงกลางๆนี้เขาก็จะปั๊มเป็นยัน5เหมือนกันนะคะ เหมือนกับปี 09 ค่ะ แล้วก็ตัวหนังสือจะเขียนว่าวัดกกตำบล บางมด อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี 19 มีนา 13 2513 นะคะ สร้างในปี 2513 แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่เรานำมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือเหรียญปี 13 เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ด้านหน้าเหรียญก็เป็นรูปเสมือนหลวงพ่อ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะเหมือนกันค่ะ ตัวหนังสือก็จะเขียนว่างานทำบุญอายุครบ 6 รอบ พระครูวิเศษมงคลกิจนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็น ปั๊มยัน5เหมือนกันค่ะ ตัวหนังสือก็เขียนเหมือนกันค่ะ วัดกกตำบลบางมด อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี 19 มีนา 13 2513 นะคะ เหรียญปี 13 ที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูวันนี้เนาะ สภาพเหรียญเนื้อทองแดงนี่ก็ถือว่าสวยนะคะ สวยวิทย์สวยเดิมค่ะ สภาพก็อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้าง แต่ว่าก็ยังสวยสวยเดิม ไม่ได้สึกหรออะไรมาก ก็เรียกว่าสวยเดิมสภาพดีค่ะ สวยสวยวีดผิวก็ขึ้นเต็มองค์นะคะ สำหรับเนื้ออัลปาก้าก็ถือว่าสวยเหมือนกัน ผิวก็ได้ก็อาจจะมีสึกๆนิดนึงมีอะไรเปื้อนๆเปื้อนๆนิดนึงแต่ว่าก็ยังถือว่าสวยใช้ได้นะคะ โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าสภาพสวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ